อันนี้วิว ฝั่งลาว ชมบรรยากาศริมโขง ที่เห็นฝั่งนั้นก็คือประเทศลาว บรรยากาศริมโขงขณะนี้นะคะ น้ำโขงก็จะขึ้นหน่อยนะ นี่ก็จะเป็นน้องปลาบึกนะคะ อันนี้คือร้าน ก๋วยเตี๋ยว ห้อยขา ดูบรรยากาศภายในร้านนะคะ อยู่ดีมาก ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะคะ วิวหลักล้านเนาะมากินได้นะคะ เนี่ย ข้างหลังก็จะเป็นน้ำโขง ร้านไหนนะคะ
ร้านป้าแตแซ่บนัว
ร้านป้าแตแซ่บนัวเห็นไหมคะปลาเผาตัวใหญ่มาก <laughs> ส้มตำอร่อยมากนะคะร้านนี้ถ้ามา ทางสังคม อยู่ ตรงน้ำตกธารทองเนาะมาแวะได้นะคะ
แถวป้อมตำรวจ
แถวแถวป้อมตำรวจนะคะ นี่แม่ค้านะคะ <laughs> อันนี้มีแกงหน่อไม้ด้วยเนาะอาหารอีสานนะคะ โอเค กินข้าวเสร็จค่ะ เราก็จะ ไปอุดรต่อนะ ซื้อข้าวโพดด้วย เดี๋ยววันนี้จะพาพี่ชายไปเที่ยวนะคะ พาพี่ชายไปเที่ยวอุดร ไปชิวๆสักวันหนึ่งทำงานมาหนักแล้ว